สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจอยสั่น นี่เอาสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะฮะโอ้โหพอมาเจอหน้ากันเขาบอกว่าเทปนี้เทปสุดท้ายแล้วอ่ะ
ครับ
จะร้องไห้ไม่มีงานแล้ว
อืม ใจเย็นสิ เขาแค่ปิดซีซั่นไป
เออ
เออ เพราะว่า
คือปิดซีซั่นเนี่ยเราก็จะมาพูดกันตลอดไงมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างถูกไหม
อา ครับ อืม
นะฮะก็ อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายของจอยสั่นในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถูกไหมเพราะว่าเราแข่งมาตั้งแต่ต้นปีไง
ครับ อา
ต้นปีใน E-League รายการก็ควบคู่กันมาตลอด
ครับผม
จนถึง น็อกเอาท์
อา
น็อกเอาท์เราก็สรุปไปแล้ว
ครับ
แชมป์ก็ได้ไปแล้วในอี
อืม
พี นี้เราเลยมาสรุปทุกอย่าง
ครับ
อ่าเรื่องของรอบ น็อกเอาท์ถ้าใครติดตามตลอดความแตกต่างในรายการ น็อกเอาท์ก็คือ Best of Three
ครับ
มันเข้มข้นตรงนี้แหละมันเข้มข้นตรงนี้ว่า
อืม
Best of Three เนี่ยถ้าใครจะชนะกันสองต่อสามนะไม่ใช่แบบแข่งเกมแข่งเกมเดียวจบแยกย้ายกลับบ้าน
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือวันนี้เราจะมาย้อนเส้นทางของแชมป์
อ่าถูกต้อง
แต่ละประเภทให้ดูกัน
อ่า
นะฮะ บางทีมนี่อาจจะต้องขึ้นทางด่วน บางทีมอาจจะมาแบบว่าข้างล่างสบายๆ
ทำปกติสบายๆอ่าก็
เออ นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับ
อืม
สวัสดีแฟนๆจอยสั่นทุกท่านเดินทางมาถึงวันสุดท้ายของ Knockout E-League เปส สองพันยี่สิบเอ็ด Tournament กันแล้ว หลายๆคนคงได้ชมไลฟ์กันทางเพจและ YouTube E-League Thailand ไปบ้าง คลิปนี้เราจะมาส่งท้ายจอยสั่นซีซั่นนี้กันด้วย Road to Champion เส้นทางสู่แชมป์ของแต่ละทีมทั้งในสามประเภทว่าจะฟาดฟันกันดุเดือดขนาดไหนมากันที่ประเภทซิงเกิลหรือการแข่งขันในมือเดี่ยว แชมป์ในประเภทนี้คือทีมการท่าเรือโดยพพมูดซึ่งผู้ที่ลงแข่งขันก็คือบารุตพาวดี้ในรอบ quarter final นั้นการท่าเรือโดยพพมูดพลิกเอาชนะทาบิจากนครราชสีมามาด้าโดยบ็อกซ์เกมมิ่งไปอย่างสุดมัน สองต่อหนึ่ง เกม ทั้งที่พ่ายไปก่อนในเกมแรก แถมพาวดี้ยังคว้าสถิติ เอ็ม วี พี ประจำวันไปครองอีกด้วยมาถึงรอบ semi-final พาวดี้โชว์ฟอร์มสมราคาดาวซัลโวอีลีกเอาชนะเฟอร์รี่ สองต่อศูนย์ เกม โดยในเกมเผด็จศึกถล่ม pro player เพื่อนร่วมชาติไปถึง ห้าต่อศูนย์ พร้อมคว้าตำแหน่ง เอ็ม วี พี ประจำวันเป็นครั้งที่สองของตัวเอง ถือเป็นตัวแทนของทีมการท่าเรือโดยเพอร์เพมูดเพียงคนเดียวที่ทะลุเข้าสู่รอบชิง ซึ่งเข้าไปเจอกับคาบิดจากโปลิสเทโร ซึ่งถือเป็นม้ามืดประจำรายการนี้ในเกมรอบชิงชนะเลิศการท่าเรือโดยพพมูดเพียงพ้ำไปก่อนในเกมแรก แต่ด้วยชื่อชั้นและฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าทำให้ในที่สุดสามารถพลิกกลับมาเอาชนะไปได้ในอีกสองเกมหลังผงาดคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ พร้อมพ่วงตำแหน่งดาวซัลโวในประเภทนี้ด้วยจำนวน สิบเก้า ประตูด้วยกันครับ มาถึงประเภท co-op ได้ตกไปอยู่ในมือของนครราชสีมามาด้าโดย Box Gaming ที่ประกอบไปด้วยผู้เล่นเวียดนามอย่างควนบิ ทาบิ และกวงปาซา แม้จะผิดหวังในการแข่งขันประเภทเดี่ยว ทีมนครราชสีมามาด้าโดย Box Gaming ก็กลับมาโชว์ฟอร์มเยี่ยมในประเภท co-op รอบ quarter final ด้วยการเอาชนะการท่าเรือโดย Purple Mood ไป สองต่อศูนย์ เกม ทั้งที่ก่อนเกมเป็นรองเรื่องสถิติ Head to Head ทั้งที่ยังไม่เคยเอาชนะทีมคู่แข่งได้เลยในลีก เรียกว่าล้างตาได้สำเร็จผ่านเข้าสู่รอบ semi-final ต่อไป ซึ่งเข้ามาเจอกับ บี จี ปทุมโดยซุสเกมมิ่งซึ่งเกมแรกสวัสด์แคทแพ้ไปก่อน แต่จุดเปลี่ยนมาอยู่ในเกมที่สอง ที่ต้องตัดสินหาผู้ชนะด้วยการดวลจุดโทษ และเป็นฝ่ายของ Box Gaming ที่แม่นกว่า ทำให้ต้องกลับมายื้อกันต่อในเกมที่สาม แล้วก็เป็นทีมแกร่งจากเวียดนามที่เอาชนะไปได้อีกเกม ทำให้ผลรวมนครราชสีมามาด้าโดย Box Gaming พลิกแซงเอาชนะ บี จี ปทุมโดยซุสเกมมิ่งไปได้สองต่อหนึ่งเกม ทะลุเข้าสู่รอบชิงได้สำเร็จ เข้ามาเจอกับทีมแกร่งเจ้าของสถิติดาวซัลโว co-op อย่างโปลิศเทโร แมตช์นี้นครราชสีมามาด้าโดย Box Gaming โชว์ฟอร์มเทพสุดๆ คว่ำทีมแกร่งจากเทโรไป สองต่อศูนย์ เกม แม้ต้องออกแรงถึงขั้นการดวลจุดโทษในเกมแรก แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาคว้าแชมป์ co-op ไปครองได้สำเร็จครับ มาถึงแชมป์สุดท้ายคือประเภท Mix ยังคงเป็นนครราชสีมามาด้าโดย Box Gaming ที่คงความแข็งแกร่งคว้าไปครองอีกหนึ่งประเภท ในรอบ quarter final นั้นจบไวกว่าที่คิดเมื่อนครราชสีมาโดย Box Gaming สามารถเอาชนะการท่าเรือโดย Purple Mood ไปได้ สองต่อศูนย์ เกม ทั้งที่ก่อนแข่งถูกมองว่าน่าจะเป็นเกมที่สูสี และดวลกันถึง สาม เกมด้วยซ้ำ แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อพาวดี้ pro player คนเก่งของท่าเรือพลาดท่าให้กับกวงบาซ่าในเกมที่สอง ซึ่งแพ้ไปก่อนในเกมแรกแล้ว ส่งผลให้ทีมของ ซี อี โอ อูเซลเฟอร์ต้องตกรอบไปในที่สุด พุ่งสู่รอบ semi-final ก็ได้ย้ำแค้นกันอีกครั้งเมื่อนครราชสีมามาด้าโดย Box Gaming เอาชนะ บี จี ปทุมโดย Zeus Gaming สองต่อศูนย์ เกม หลังเคยดวลกันมาแล้วในประเภท co-op ทำให้ทีมแกร่งจากเวียดนามทะลุเข้าสู่รอบชิงทันที แต่ในรอบ final ต้องสู้กันถึงฎีกาเมื่อนครราชสีมามาด้าโดย Box Gaming โคจรมาเจอกับสิงห์เชียงรายโดยโตเกียวเวอร์ดี้ทีมแกร่งจากญี่ปุ่นที่พลิกล็อกเอาชนะบุรีรัมย์มาได้ในรอบรอง โดยแมตช์นี้ต้องดวลกันถึง สาม เกมกว่าจะได้บทสรุป โดยเป็นทางด้านของ Box Gaming ที่ผงาดคว้าแชมป์ไปครองได้อีกครั้ง ถือเป็นการคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งในประเภท co-op และ Mix ของทัวร์นาเมนต์นี้เลยทีเดียว อ่ะคุณเต่าครบถ้วนเลยนะ
ครับ
กับแชมป์ทั้งเดียวทั้ง co-op แล้วก็ประเภท mix นะฮะ
ก็ต้องแสดงความยินดีกับแชมป์ทุกประเภทเลยนะ แล้วก็ทุกสโมสรที่คว้าแชมป์กันไป
อ่า แต่จริงๆก็อยากให้กำลังใจหลายๆทีมนะที่อาจจะลงแข่งทั้งซีซั่นทั้ง
นะฮะ ครับ
E-League ทั้งในประเภทน็อกเอาท์แล้วยังไม่ถึงแชมป์เนี่ย
อืม ครับ
ปีหน้าว่ากันใหม่
แล้วก็บางทีมที่เข้ามาเล่นในรอบ เพลย์ออฟ รอบคัดเลือกแล้วไม่ผ่าน
เออใช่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 
ก็เอาใจช่วยปีหน้ามาเจอกันให้ได้
เออปีหน้าจะเห็นทีมใหม่ๆบ้างนะ
ครับ
อ่าทีมใหม่ๆทีมหน้าใหม่นักกีฬาใหม่ๆกันบ้างแล้วก็รอบน็อกเอาท์เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในปีต่อๆไปว่ามันจะเป็นแบบไหน
อืม ครับผม
นะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจอยสั่นมาตลอดแล้วกันนะฮะก็นี่เป็น อี พี ปิดท้ายก็คงจะต้องฝากไปถึงรายการใหม่ๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วกันนะ
อืม
ก็ฝากทุกรายการที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนี้นะครับทั้งในแฟนเพจ E-League Thailand อันนี้ข่าวสารเนี่ยอยากให้ติดตามเพราะว่าก่อนการแข่งขันเนี่ยมันจะมีข่าวสารเยอะมาก
มี preview แล้วก็ไม่ได้เฉพาะแค่
ทั้ง อ่าถูก
เปส นะ เกมอื่นๆก็มีด้วย
ใช่ แต่ถ้าใครเป็นคอเปสคอ E-League เนี่ยติดตามให้ดีเพราะมันจะมีการสมัคร
อืม
qualify การข่าวสารนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับฟุตบอลนะฮะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเช่นเดียวกับในช่อง
ครับ
YouTube ของเรานะไม่หายไปไหนนะรายการอื่นๆยังมีนะครับหรือถ้าใครแบบคิดถึง E-League
อืม
คิดถึงไปฟุตบอลมันๆเนี่ยก็ลองไปดูย้อนหลังกันได้
ครับ
ยังสามารถดูย้อนหลังได้ทุกการแข่งขันเลยนะครับในช่อง
อืม
YouTube E-League Thailand ของเรานะฮะอ่ะวันนี้เราสองคนจริงๆต้องลาให้น้องโอปอลด้วยนะ
เออ เดี๋ยวใส่ภาพน้องโอปอลด้วยนะ
<laughs> นะปึ้งตรงนี้โอปอลมาหน่อยนะเออก็เราสองคนแล้วก็สามคนตรงนี้ครับเป็นโอปอลแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดตั้งแต่
ครับ เออ
อี พี แรกจนถึง
ครับ
อี พี นี้นะครับโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ